ไก่จิกให้ไก่จิกไปใส่
เนี่ยพ่อ
ฮะ
แล้ว
พี่อิ่มไวแท้ สิไปไส ฮะ สิไปไส อ่อนเอ้ยไปอีกแล้ว
ต้นบัว มากินข้าวเดี๋ยวนี้
นี่กินได้น้อยเดียวเบิ่งก่อนนี่ นี่เบิ่ง นี่ซ้ำนี่หนึ่ง
ไปตามมา
นี่ นี่อยู่นี่ นี่ นี่ มานี่
ไม้เรียวอยู่ไหน
เออ ไม้แสเด้ ถือไม้แสเด้
เดี๋ยวผอมเด้อ
เอานั่งลง เอานั่ง
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เขียนนามสกุลตัวเองไปที่ให้เสร็จ
นั่ง เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ กินดีๆ ลูก เฮาบ่แม่นไก่ เฮาเป็นคน กินดีๆ
รีบทำงาน
เหลือบรรทัดเดียว เสร็จแล้ว
เปิดไฟเนี่ยเท้าแก่วะ พี่บัวมาเขียนนี่ลูก แม่จะดู
นี่ซ้อน นี่ซ้อน ซ้อน เอาซ้อนตัก นี่ นี่ซ้อน เห็นบ่ซ้อนนี่
พี่ครับ
เห็นซ้อนบ่
อันนี้ช้อน
ฮะ
ใส่ช้อน
นี่เด้ซ้อน
เอ้า
บ่เห็นซ้อน
เร็ว
ไปไส
ต้นบัวไปกินข้าวเดี๋ยวนี้
มานี่
เสียงดังเกิน
มากินข้าว
ไปกินข้าว
นั่ง
กินข้าว บ่แม่นกินข้าว เขาบ่ได้กินข้าว เขาให้กินข้าว เขาบ่ได้กินข้าว เขาให้กินข้าวนี่ ข้าวนี่ ข้าวนี่
พ่อหนูเขียนของบ้านจะเสร็จแล้วนะ
เก่งมากพี่บัว เอ้า หมอนี่เอาอีกแล้ว กินดีๆ
พ่อหนูมาทำเดี๋ยวๆ
เร็ว
รู้อยู่
ยังบ่ทันแล้ว
มันจะเสร็จแล้ว
จำนะลูก จำนะ
อ่อน
มือเยอะ เป็นคนน่ะ
เป็นคนกินดีๆ ลูก เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
มันจะจอยอยู่
เออ
อีกจุดหนึ่ง
แม่มึง มึงร้านเจ้ากินวะ
ก็เป็นไก่จิก
แล้วเป็นไก่บ่
เออ
ฮะ เป็นไก่นะ ฮะ อะไรเป็นไก่นะ
ไก่
เอาขันมึง ไก่หองสั่น หึ เฮ้ย เฮ็ดดีลูกบ่เอาบ่เอาเฮ็ดดีกินดีนะพ่อสิมาถ่ายคลิปบักหลากินข้าวดีๆเด้บักหลาเฮ็ดคืออันเจ้าของเป็นไก่
พี่บัว ทำสองหน้า
อ้อน มาเบิ่งให้กินดีๆเบิ่งนี่แหมถ่ายคลิป
ในนี้
ไปเขียนตามอีกจะฟังแค่แน่ๆบ่ลูก
ดีๆนี่แหม เร็วๆพ่อให้ถ่ายคลิปดีๆนี่แหมต้นบัว ต้นบัว พ่อจะถ่ายคลิปบักหลาดีๆนี่แหม เฮ็ดที่ดีๆนะเบิ่ง กินดีๆนี่คุณแม่ FC ท่าเบิ่งอยู่นี่เร็วเพิ่นสิซื้อของเล่นมาให้ใหม่เร็ว เอ้าคันล่ะกินข้าวดีๆ FC ซื้อของเล่นมาให้ใหม่
พ่อจะ พร้อมกันได้ไหมรอพี่บัว
ได้
พ่อรอพี่บัวก่อนได้ไหม
ได้ ได
พี่บัวอ้ยากได้เบเบ้
ได้ โอ้ล่าสุดบ่แม่นไก่แล้วเป็นช้างแล้วแม่ เป็นช้างแล้ว โอ้ย
พ่อดูนี่นะสิ่งที่หนูทำสักที
ดีมากดีมากดีมาก
พี่บัวให้พ่อแล้วพี่บัว
อู้
เอาให้พ่อ
เก่งเก่งเอียงนี่ กตัญญูเหรอ
กตัญญู
เหมือนรัก เออเก่ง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 
หนูมีสองหน้า
เก่งเก่งเก่งเออลูกพี่กินข้าว
สองหน้า จะ เยิน
อ่ะถ้ากินเสร็จแล้วพ่อใส่ไปเล่นโอเคปะข้าวกิน ถ้ากินเสร็จแล้วพ่อใส่ไปเล่น
โอ้เขากินแล้วเด้อุ้ย
ทุกคนกินข้าวแล้วเบิดแล้วเหลือบักหลาผู้เดียว
เช็ดเช็ดเช็ดแล้วรีบเขียนพี่บัวมาเขียนให้แม่ก็ได้
ไปฝากกิน
ไม่มีอะไร
กินดีๆกินดีๆบ่กินจังซี่ต้นบัวต้นบัว
มันจะเลอะ
กินดีๆลูกกินดีๆเอาซ้อนนี่เอามือนี่ นี่ซ้อนนี่ เอา เขามันติดผมนั่นน่ะ
โอเค
แม่นเว้ายากแล้วลูกไส้ลาเนี่ย ต้นบัว
เดี๋ยวนะ
อ้อน ไป <laughs> ว่าไปโชว์ด่าเขาเมื่อกี้นะ ด่ากระดากดำๆมันนะ
ตัวเยอะ
มานี่ ปอเอ้ยปอ ปอเอ้ยบึงกับต้นบัวเด้อปอน้องปอ ปอมาแล้ว ปอมา นี่ดีใจดีใจปอมา ปอมาแล้ว ปอมา เอากินดีลูกกินดีอ่ะอ้ำอ้ามเก่งมากเลยต้นบัวเก่งมาก ต้นบัว <laughs> เห็นหน้าตาเป็นสั่งเลย
เดี๋ยวเรียบ
ฮะ
ไอ้เขียนผิด
เฮ้ยเฮ้ย มันก็ดีแท่งแต่ลูก แม่ยังไปเล่น โอ้ยไปหาเหยียบ
พอรู้สึกเขียน
เห็นบ่ไอ้บัวเนี่ยเขาเก่งเห็นบ่นี่ เห็นบ่ ไอ้บัวเขาเก่งนะไอ้บัว เฮ้ย โอ้ย มาโชว์อย่างนี่ ฮะ
แม่เขียน
โชว์ของดำบ่
แม่พี่โบเขียนหน้าแล้วนะ
ฮะ โอ
แม่ค้รับอันนี้เขียนตามไหม แม่อันนี้เขียนตามไหม เขียนตามไหม
มาโชว์ของดำเว้ย
โอเคพี่โบจะเขียน
หัวเข่ากระดำ
เขียนตามไหม
ขากระดำ
เขียนไหมตามเอาหนูอิ่มแล้ว
ฮะหนูอิ่มแล้ว อ๋อ คุณจะไปไหนต่อ ฮะ สิไปเล่นไสเฮ้ย แอะอี ไปหากินเสียลูกสกปรก เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ โอ้ด้วยกางเกงในสีชมพูด้วยนะของใครเนี่ยของโอ๊บเปอร์ <laughs> ฮะวัน ของโอ๊บเหรอ กางเกงในไหม มาไล่ดอกใหม่พร้อมนึง เฮ้ยมาธรรมดา เอาขันก่อนขันก่อนนะพ่อจะให้ไปเล่นเอาขันก่อน ขันก่อนแล้ว ขันดีๆขันดีๆใส่ไปเล่น เอาเอิกเอิกเอิก
แอบดูหน้า พี่ว่าจะเขียนถูกสักที
เอาหนึ่งสองสาม เอาหนึ่ง
พี่ว่าจะเขียน
เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง เก่งมากเอาไปเล่นได้ ไปหาเล่นเลย
พี่ว่าจะเล่นพี่ว่าจะเขียนผู้เขียน
ไปหาปอแล้ว
พี่ว่าจะผู้เขียนนะ